สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่นำเสนอข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปชมสุดยอดรถหรูจากเยอรมนีที่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราเหนือระดับอย่าง Mercedes-Benz S-Class 2026 รถซีดานเรือธงที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสบาย เทคโนโลยีและสมรรถนะระดับสูงสุด Mercedes S-Class 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์แห่งความหรูหราไว้แต่เพิ่มความล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ digital light พร้อมลวดลายไฟ LED ที่สวยโดดเด่นเส้นสายรอบคันดูเรียบหรูแต่แฝงด้วยพลัง ด้านท้ายดีไซน์ใหม่ด้วยไฟท้ายทรงบางและกันชนหลังที่ปรับปรุงให้ดูล้ำสมัยมากขึ้น ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ S-Class 2026 ถือเป็นจุดเด่นที่สุด Mercedes ใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั่วทั้งคัน เช่นหนังแท้ไม้แท้และโลหะคุณภาพสูงระบบไฟ ambient light รอบห้องที่ปรับได้หลายเฉดสีหน้าจอขนาดใหญ่แบบ OLED ทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารระบบ Infotainment MBUX รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับคำสั่งเสียงภาษาไทย พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต เบาะนั่งของ Mercedes S-Class 2026 ปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบนวด อุ่นและระบายอากาศเสียงเพลงคุณภาพระดับห้องคอนเสิร์ตจากลำโพง Burmester 4D ระบบกันสะเทือนแบบ e-Active Body Control ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ และยังช่วยรักษาสมดุลของรถในโค้งได้อย่างแม่นยำ ในด้านสมรรถนะ Mercedes S-Class 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลและปลั๊กอินไฮบริดโดยรุ่น S584 MATIC ใช้เครื่องยนต์ V8 4.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังมหาศาลและมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ช่วยให้เกาะถนนได้ดีในทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบ Mild Hybrid EQ Boost ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและลดการสิ้นเปลืองพลังงาน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดทำงานนุ่มนวลต่อเนื่องมอบความรู้สึกขับขี่ที่หรูและทรงพลังในเวลาเดียวกัน เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Mercedes S-Class 2026 ก็ถือว่าล้ำหน้าที่สุดในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับอัตโนมัติ Intelligent Drive ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบตรวจจับการหลับในระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศา และกล้องตรวจจับรอบคันรวมถึงระบบ Pre-Safe ที่ช่วยป้องกันการบาดเจ็บก่อนเกิดอุบัติเหตุทุกวินาที ด้านหลังของรถเป็นสวรรค์ของผู้บริหารอย่างแท้จริง เบาะนั่งแยกอิสระพร้อมฟังก์ชันควบคุมผ่านแท็บเล็ตส่วนตัว มีจอแสดงผลส่วนตัวสำหรับดูหนังหรือประชุมออนไลน์ได้ มีตู้เย็นขนาดเล็กและระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ 4 โซนการออกแบบทั้งหมดนี้ทำให้ Mercedes S-Class 2026 เป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความหรู ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงได้อย่างลงตัว สำหรับคนที่มองหารถซีดานหรูที่ครบทั้งความสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะระดับสูง Mercedes-Benz S-Class 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนี้ มันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและรสนิยมที่เหนือระดับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก หากคุณรักรถยนต์และอยากรู้เรื่องราวของเทคโนโลยีในอนาคต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ